วันนี้นะครับถ้าพี่น้องลองค้นหาคำว่าสันติสุขนะฮะผมเชื่อว่าลองใครมีโทรศัพท์ใครมี ChatGPT นะครับลองพิมพ์ไปได้นะครับใน Google หรือใน ChatGPT พี่น้องจะรู้ว่าคำนิยามเหล่านี้เนี่ยมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปเพราะผู้ให้คำนิยามแต่ละคนเนี่ย เขาเรียกว่ามี culture ไม่เหมือนกันนะครับเราจึงอาจพูดได้ว่านิยามของสันติสุขขึ้นอยู่กับแนวคิดและสภาพแวดล้อมของเขา แต่สำหรับคริสเตียนแล้วนะครับสันติสุขเราใช้คำคำหนึ่งนะครับในภาษาฮิบรูใช้คำว่าอะไรรู้ไหม บอกคนข้างๆว่าชาโลม มีใครอยากได้สันติสุขไหม มีใครอยากได้ สิ่งที่เขาเรียกว่าไม่มีใครสามารถมาขโมยไปจากหัวใจของพี่น้องได้ไหม พี่น้องครับและพระเจ้าองค์นี้ ให้สันติสุขในชีวิตของเรานะครับ การมีสันติสุขในพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าชีวิตของเราจะไม่มีปัญหานะครับ แต่ถึงแม้เราจะมีปัญหา เราก็ยังสามารถเดินฝ่าฟันปัญหาไปนั้น ต่อไปได้ด้วยความรักและพระคุณและด้วยสันติสุขของพระองค์ ผมเคยยก เรื่องง่ายๆเรื่องหนึ่งนะครับในช่วงเวลานั้น เขาบอกว่าร่มเนี่ย เวลาที่ฝนตกหนักเนี่ยร่มเนี่ย อาจจะไม่ได้ช่วยให้ฝนหยุดตกจริงไหม แต่อย่างน้อยเมื่อเวลาที่ฝนตกหนักและเรากางร่มเนี่ย ร่มก็ยังสามารถพาเราให้ไปถึงจุดหมายปลายทางได้ใช่ไหม บางครั้งสันติสุขในพระเจ้าก็เป็นลักษณะที่ใกล้เคียงกัน ปัญหามันอาจจะไม่ได้หายไป แต่พระคุณและความรักและสันติสุขของพระเจ้า ก็มีเพียงพอที่จะพาให้พี่น้องข้ามอีกฝั่งหนึ่ง ของชีวิตได้
Amen.
ผมอยากจะบอกพี่น้องว่า พระเยซูทรงรักพี่น้องมากๆพี่น้องอาจจะเป็นคริสเตียนมาแล้วนะครับผมมาขอพูดกับคริสเตียนก่อนท่านอาจจะเป็นคริสเตียนที่ครั้งหนึ่งท่านเคยเข้มแข็งในความรักของพระเจ้า ท่านเคยอุทิศชีวิตให้กับพระเจ้าท่านเคยไปโบสถ์สม่ำเสมอนะครับท่านเคยมีประสบการณ์ในความรักของพระองค์นะครับ แต่ในวันหนึ่งอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้ความสัมพันธ์ของท่านกับพระเจ้าถูกแยกออกจากกัน พระเจ้าปรารถนาที่จะให้วันนี้เป็นวันที่หัวใจของท่าน ได้กลับมาสู่บ้านอีกครั้ง และผมขอพูดกับคนที่อาจจะยังไม่เคยมีความสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับ สำหรับบางท่านที่ท่านยังไม่เคยได้ยินเรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์มาก่อนเลย ผมอยากจะบอกกับทุกๆท่านว่า พระองค์ทรงเป็นความรอดของท่าน พระองค์ทรงช่วยท่านได้ พระองค์สามารถยกความบาปผิดในชีวิตของพี่น้องในอดีตจนมาถึงวันนี้และรวมถึงอนาคต บนไม้กางเขน ในสิ่งที่พระองค์นั้นได้ทรงทำเพื่อเราเสร็จสิ้นสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วงสุดท้ายนี้นะครับผมมีข้อความหนึ่งนะครับเป็นข้อความภาษาอังกฤษนะครับ แต่ผมอาจจะขอพูดเป็นภาษาไทยครับเขาบอกว่าเราจะวัดขนาดของไฟ ได้อย่างไรนะครับ ก็ด้วยการที่เรานับจำนวนนักดับเพลิง และรถดับเพลิงที่ถูกส่งไปดับไฟนั้น จริงไหมครับ ไฟนั้นมันเยอะแค่ไหนยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับจำนวนรถดับเพลิงหรือจำนวนคนที่ส่งเข้าไปดับนั้นนะครับ เราจะวัดได้อย่างไรว่าความร้ายแรงของอาการป่วยเป็นอย่างไรก็คือด้วยปริมาณความเสี่ยงที่แพทย์ต้องเผชิญในการสั่งยาปฏิชีวนะนะครับ และด้วยวิธีการรักษาต่างๆนะครับยิ่งเราป่วยมากการรักษาก็ต้องยิ่งเพิ่มขึ้นมากจริงไหมครับพี่น้อง และเราจะวัดความร้ายแรงของความบาป และความรักอันมั่นคงและความใหญ่หลวงของพระเจ้าได้อย่างไร ด้วยการมองดูขนาดของสิ่งที่พระเจ้าได้ทำเพื่อเรา ผ่านทางพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน ถ้าพี่น้องจะมองว่าชีวิตของพี่น้องมีคุณค่ามากน้อยแค่ไหน ให้พี่น้องดูความรักของพระเยซูคริสต์ที่ได้ทรงทำบนไม้กางเขนเพื่อชีวิตของพี่น้อง ในวันนี้นะครับ ผมอยากจะขอพาหัวใจของพี่น้อง กลับบ้านอีกครั้ง ต่อให้พี่น้องจะออกไปใช้ชีวิตในโลกใบนี้ที่เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม อาจจะมีใครบางคนที่ทำร้ายพี่น้องด้วยคำพูดด้วยการกระทำหรือด้วยบางสิ่งบางอย่างก็ตาม แต่ผมอยากให้ในวันนี้ พี่น้องได้มีโอกาสได้นำหัวใจนั้น กลับมา ที่บ้านของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งดีไหมครับ ในบ้านหลังนี้มีบุคคลที่รักท่านมากๆในบ้านหลังนี้มีบุคคลที่พร้อมจะโอบกอดชีวิตของพี่น้องในวันที่พี่น้องเหน็ดเหนื่อย ในวันที่พี่น้องเผชิญกับความยากลำบากหรือเผชิญกับบางสิ่งบางอย่างที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของเรา ผมอยากให้เรามีโอกาสได้ก้มศีรษะ อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะครับในเวลานี้